มาครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับผมว่าถ้าเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองมัน return กลับมาอีกประมาณ สอง วันเนี่ยเราควรจะสุ่มทัตสึมากิร่างสองเข้ามาในทีมของเราดีหรือเปล่า การแนะนำครั้งนี้เนี่ยก็จะมาจากผมที่ได้ทำการปั้นเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองขึ้น ห้า ดาวแล้วก็ สี่ ดาวม่วงรอขึ้น ห้า ดาวม่วงหลังจากที่ตัวละครตัวนี้มีอาวุธ สาม ดาวเข้ามา ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผมว่าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างสองเนี่ยมัน return มาเราควรจะสุ่มหรือเปล่า ก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาไปดูเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองในโหมดการเล่น พี วี อี ก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าการเคลียร์ด่านนะว่ามันเป็นยังไงนะครับโหดหรือเปล่าสำหรับในเรื่องการเคลียร์ด่านไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องหรือว่าการเคลียร์ด่านตามกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองเป็นตัวละครที่เคลียร์ด่านได้ดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับยิ่งถ้าเราใช้คู่กับตัวละครอย่างวัคซีนแมนสองตัวละครตัวนี้เนี่ยแค่สองตัวก็จะสามารถทำให้เราเคลียร์ด่านได้ภายใน turn หรือว่าสอง turn เลยนะคือเป็นตัวละครที่โกงมากๆในการเคลียร์ด่านถ้าให้ผมให้คะแนนนะครับถ้าเรามีทัตสึมากิร่างสองไปแค่ตัวเดียวเนี่ยผมจะให้คะแนนในการเคลียร์ด่านอยู่ที่ เก้า แต่ถ้าใช้คู่กับตัวละครอย่างวัคซีนแมนที่ผมคิดว่าทุก ไอ ดี ก็น่าจะต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ย rate ออกมันง่ายมากๆผมก็ให้ตัวละครตัวนี้คะแนนในการเคลียร์ด่านเนี่ยเต็มสิบไปเลยนะครับเมื่อเรื่อง พี วี การเคลียร์ด่านเนี่ยตัวละครทัตสึมากิจะเป็นตัวละครที่เคลียร์ด่านได้ดีมากๆมาในเรื่องการตีบอสนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นบอสโบลอสบอสตะขาบหรือว่าไอ้บอสต่อต้านในกิลด์อีกบอสหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างสองเอามาตีบอสไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ไปใช้ตัวละครตัวนี้กว่าคะแนนในการตีบอสของตัวละครตัวนี้เนี่ยผมจะให้แค่ห้าแล้วกันเพราะถึงแม้ว่ามันจะตีบอสได้ไม่แรงนะครับแต่ว่ามันก็สามารถยืนรับ damage จากบอสได้อยู่นะเพราะเวลาตัวละครทัตสึมากิร่างสองเนี่ยมันทำการ ulti ไปแล้วฝั่งตรงข้ามโดน damage จาก ulti มันมันก็จะมีการ heal เลือดสามารถเอามาแทงได้อยู่นะครับแต่เรื่อง damage จากการตีบอสเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าตัวละครที่เกิดมาตีบอสโดยเฉพาะอย่างพวกยุงแดงโบลอสอะไรพวกนี้สำหรับในส่วนของการ พี วี อี ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทั้งการตีบอสแล้วก็การเคลียร์ด่านนะหลักๆก็คือเคลียร์ด่านดีมากเป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าใครยังติดด่านในเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยสุ่มมาตัวละครตัวนี้มาเคลียร์ด่านผมรับประกันได้เลยนะครับผมว่าด่านไหนที่คุณเคยติดเนี่ยจะผ่านได้ง่ายๆแน่นอนถ้าเวลหรือว่าของอะไรต่างๆของคุณเพียงพอนะไม่ใช่แค่เวลหนึ่งเราไปเคลียร์มันก็อาจจะไม่ผ่านนะครับต้องมีของพอสมควรสำหรับตัวละครทัตสึมากิร่างสองเดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะไปดูทางด้านของส่วน พี วี พี กันบ้างนะครับผมว่าเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองใน พี วี พี ไม่ว่าจะเป็นทีมหลักหรือว่าทีมฮีโร่เนี่ยมันยังพอเล่นได้อยู่หรือเปล่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดู top เซิร์ฟต่างๆนะครับผมว่าเขาได้มีการใช้ตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างสองในการลง พี วี พี ทีมหลักหรือเปล่านะครับโหมดที่เราจะเข้าไปเช็คเนี่ยก็จะเป็นโหมดเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับก็จะเป็นโหมดที่จะทำการรวบรวมเอาตัว bug จากหลายๆเซิร์ฟเวอร์มาว่าเขาจัดทีมแบบไหนกันบ้างนะครับสำหรับโหมดนี้ก่อนอื่นเราก็จะมาดูทีมในโหมดกำแพงเหล็กแข็งแกร่งกันก่อนแล้วกันว่าใน top หนึ่งถึง top สามเนี่ยมีใครเขาใช้ทัตสึมากิร่างสองกันบ้างหรือเปล่าดูกันที่คนแรกนะครับมาจากเซิร์ฟเวอร์สายเจ็ดเขาก็จะมีการใช้ทัตสึมากิร่างสองคู่กับอัศวินขับเคลื่อนคนที่ได้อันดับที่สองเขามีทัตไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคนที่สองเขาก็มีทั้งทัตสึมากิอัศวินขับเคลื่อนซุยริวแล้วก็ตัวละครอย่างโซนิกร่างสองแล้วเป็นทีมที่รวมตัวละครตัวใหม่เอาไว้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนนี้มาดูกันที่คนที่สามกันครับ คนที่ สาม ก็ใช้ทัตสึมากิเหมือนกันนะครับผมเขาจะใช้เป็น combo ทัตสึมากิโซนิกแล้วก็ยุงแดงนะ ซึ่งก็จะมีเจ้าตัวละครโจเซ่ในการเอามาระเบิด damage ด้วย มาดูกันที่กลุ่มที่ สอง ก็จะเป็นกลุ่มสนามต่อสู้บ้าคลั่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า top หนึ่งถึง top สามเนี่ยเขาจะใช้ทัตสึมากิร่าง สอง กันบ้างหรือเปล่า คนแรกนะครับจากเซิร์ฟเวอร์สามสิบหกเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ทัตสึมากิร่างสองนะ จะใช้ตัวละคร damage อย่างยุงแดงแล้วก็โซนิกร่าง สอง ดูคนที่สองนะครับตัว bug จากเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งร้อยสิบ คนนี้ก็จะไม่ได้ใส่ทัตสึมากิร่าง สอง เข้ามาในทีม จะใช้เป็นยุงแดงแล้วก็โซนิกร่าง สอง ในการเอามาเป็น damage หลักสำหรับคนที่สามเนี่ยก็จะไม่มีเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่าง สอง ในทีมนะครับจะใช้เป็นตัวละครอย่างจีนอสแล้วก็ยุงแดงในการทำ damage หลักเราก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มสนามต่อสู้บ้าคลั่งเนี่ยจะไม่มีใครใช้ทัตสึมากิเลยนะครับผมตั้งแต่ top หนึ่งถึง top สาม เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มที่ สี่ กันต่อนะครับจะเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่าพื้นที่พลังนะครับก็จะไล่ตั้งแต่ top หนึ่งเหมือนเดิมนะครับคนนี้ก็จะเป็นตัว bug จากเซิร์ฟเวอร์ เจ็ด เขาก็จะไม่มีทัตสึมากิร่าง สอง ในทีมนะจะใช้เป็นโซนิกแล้วก็ยุงแดงในการทำ damage หลัก คนที่ สอง ก็จะเป็นตัว bug จากเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับคนนี้ก็จะมีทัตสึมากิกับอัศวินขับเคลื่อนเป็น damage หลัก รวมถึงยุงแดงด้วย top สาม ก็จะมีทัตสึมากิร่าง สอง กับอัศวินขับเคลื่อนแล้วก็ยุงแดงกับโซนิกในการเอามาเป็น damage นะต่อกันที่กลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะมีคุณวิกเตอร์นะครับคนนี้ก็จะเป็นตัว bug ที่เก่งมากๆเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเคยเอาชนะลุงกับกายหงิดด้วยหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดถ้าทำผิดไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยละกันเดี๋ยวเรามาดูทีมเขากัน ทีมเขาเนี่ยก็จะมีทัตสึมากิร่าง สอง อัศวินขับเคลื่อนโซนิกนะครับผมเป็น สาม ตัวละคร damage หลัก จะมีการห้อยโจเซ่มาในการช่วยระเบิด damage จากสถานะสนามพลังด้วยนะครับมาดูอันดับที่ สอง กันครับ คนนี้จากเซิร์ฟเวอร์ สี่สิบเจ็ด คนนี้เขาจะไม่ได้ใส่ทัตสึมากิร่าง สอง เข้ามาในทีม ต่อกันที่คนที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นตัว bug จากเซิร์ฟเวอร์ แปดสิบเอ็ด คนนี้ก็จะไม่ได้ใส่ทัตสึมากิร่าง สอง เข้ามาในทีมนะครับ ส่วนเหตุผลที่ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูเหล่าตัว bug จากเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ว่าเขาได้ใส่ทัตสึมากิร่าง สอง มาในทีมหรือเปล่าเนี่ยผลที่ผมพาไปดูก็เพราะว่าถ้าเขาจะใส่ทัตสึมากิร่าง สอง เข้ามาในทีมหลักเนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องมีเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนเข้ามาในทีมด้วยนะครับอย่างที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับผมคนที่ใส่ทัตสึมากิร่าง สอง เข้ามาในทีมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีอัศวินขับเคลื่อนในทีมติดมาด้วยนะ เหตุผลที่เขาต้องใส่อัศวินขับเคลื่อนเข้ามาด้วยเนี่ยก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันจะมี skill passive ในการลด damage ulti ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีม และอย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้เจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างสองเนี่ยถ้าเราไปใส่ในทีมโดยที่ไม่มีเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อน ตัวละครทัตสึมากิร่างสองก็จะยืนในทีม พี วี พี หลักได้ยากมากๆเพราะมันบางมากๆเลยนะครับเผลอๆเนี่ยโดนจีนอสยิงโล่แตกนะครับโดนยุงแดงไล่ตีต่อก็ตายแล้วนะแต่การที่เราใส่เจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเข้ามาในทีมเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองมันก็จะยืนได้ในทีม พี วี พี หลัก ก็เป็นว่านะครับผมสำหรับเรื่อง พี วี พี ทีมรวมเนี่ยใครที่มีเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนในทีมอยู่แล้ว ก็ควรที่จะทำการสุ่มเอาเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองเข้ามาในทีมนะเพราะสองตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้ามันใช้คู่กันจะเป็น combo ที่โกงมากๆก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองก็จะเก่งไม่เท่าที่ควรนะครับเพราะไม่มีอัศวินขับเคลื่อนในการเอามา ทำ combo นั่นเองนะครับก็เลยเป็นเหตุให้เจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างสองเนี่ยไม่ได้ติด meta มาก่อนหน้านั้นนะเหตุผลก็มาจากการที่ทางเกมเนี่ยได้มีการรัดเอาตัวละครเข้ามาก็เลยทำให้ meta ของทัตสึมากิร่างสองที่จะได้ครองยาวๆเนี่ยกลับไม่ได้ครอง meta ยาวๆนะครับต้องรอจนกว่าเราจะมีเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนทัตสึมากิร่างสองถึงจะเล่นได้ก็สรุปเลยละกันนะครับผมทั้งโหมด พี วี พี ทีมรวมแล้วก็ พี วี พี ทีมฮีโร่เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะเล่นทัตสึมากิร่างสองในทีมเราก็จำเป็นที่ต้องมีเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนในการนำมาช่วยลด damage ulti นะเพราะถ้าเราไม่มีตัวละครตัวนั้นนะครับผมก็ยืนยันได้เลยว่าทัตสึมากิร่างสองจะเป็นตัวละครที่บางมากๆสำหรับในส่วนเรื่องของการลง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองถ้าเราสุ่มมันตอน return เนี่ยเราจะมีระยะเวลาในการใช้งานเจ้าตัวละครตัวนี้ได้อีกกี่เดือนอันนี้ก็จะเป็นตารางการเข้าของตัวละครที่รู้สึกว่าช่วงหลังๆจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อตารางที่ผมทำขึ้นมานะครับเพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันจะมีการลัดเอาตัวละครเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นกรณีของโซนิกร่างสองที่ปกติแล้วนะครับเดือนนี้จะเป็นคิวของซุยริวที่ได้เข้ามาแต่กลับกลายเป็นเจ้าตัวละครอย่างโซนิกร่างสองเข้ามาแทนที่ส่วนซุยริวเนี่ยก็ไปลงฮีโร่ support เฉยเลยนะครับเพราะว่าตารางนี้ผมก็แนะนำว่าให้เชื่อครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม่เชื่อครึ่งหนึ่งแล้วกันเพราะเผลอๆนะครับเดือนหน้าอาจจะเป็นตัวละครอย่างวินพายุเข้ามาแทนที่เจ้าตัวละครอย่างวัคซีนแมนก็ได้นะส่วนตัวละครวัคซีนแมนร่างสองเนี่ยอาจจะไปลงขายแบบแพ็กกระบองเลยก็ได้อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับเพราะงั้นก็เชื่อแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอสับตารางอันนี้แต่ถ้ามันเป็นตามตารางอันนี้จริงๆนะครับถ้าสมมติว่าเราทำการสุ่มเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองตอนมา return เนี่ยเราก็จะสามารถใช้งานเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองเนี่ยได้อย่างน้อยๆนะครับผมสามเดือนนะสามเดือนนะครับผมเราก็จะสามารถใช้งานได้จนถึงเจ้าตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กร่าง เอ เอส อาร์ บวกเข้ามาในเกมซึ่งจักรพรรดิเด็กร่าง เอ เอส อาร์ บวกเข้ามาในเกมเนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยน meta เป็น meta ของตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ บวกแล้วนะครับเพราะความสามารถของจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันเอามาเคาน์เตอร์เจ้าตัวละครทัตสึมากิได้ดีมากๆเพราะตัวละครจักรพรรดิเด็กมันจะมีการกันสถานะให้เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกับมันนะครับและ damage ulti ของจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็ถือว่าแรงแบบโคตรเวอร์นะคือโจมตีทั้งทีมนะครับผมจะสร้าง damage จาก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีและยังมีเจ้าตัวละครหุ่นยนต์น้องหมาในการไล่ตีตัวละครฝั่งตรงข้ามที่มีค่า พี น้อยที่สุดด้วยนะครับไม่ว่าทีมเราเนี่ยจะโจมตีตัวละครที่มีค่า พี น้อยที่สุดหรือว่าค่า พี มากที่สุดหุ่นยนต์น้องหมาก็จะไปทำการโจมตีฝั่งศัตรูที่มีค่า พี ต่ำที่สุดนะครับก็เลยทำให้ตัวละคร meta เก่าๆอย่างทัตสึมากิร่างสองเนี่ยจะเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับตั้งแต่จักรพรรดิเด็กร่าง เอส เอส อาร์ บวกเข้ามาแต่มันก็ยังไม่ตก meta ไปโดยสิ้นเชิงนะครับมันก็ยังพอถูๆไถๆเล่นไปได้อยู่นะครับแต่ว่าพอโบลอร่าง เอส เอส อาร์ บวกเข้ามาเนี่ยตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างสองก็จะค่อยๆตก meta ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในทีมฮีโร่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นั่นแหละครับก็ขอสรุปโดยรวมๆเลยแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าใครจะทำการสุ่มเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองตอนมา return เนี่ยถ้าเราต้องการเอามันมาช่วยเคลียร์ด่านนะครับผมหรือว่าช่วยเคลียร์ด่านที่เราติดอยู่เนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆในการเคลียร์ด่านพวกเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าเคลียร์ด่านได้ดีที่สุดในเกมแล้วนะส่วนใน พี วี พี เนี่ยถ้าใครมีเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนหรือว่าอัศวินจับกลอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำให้สุ่มเอามาเล่นได้นะครับเพราะสองตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้คู่กันมันจะเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆใน พี วี พี ส่วนระยะเวลาการใช้งานอย่างต่ำๆเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สอง เดือนนะ แต่ถ้าอย่างยาวๆก็จะอยู่ได้ประมาณ สาม เดือนนะครับ ถ้าตัวเกมเนี่ยไม่มีการรัดเอาตัวละครเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในการสับคลิปในการมาแนะนำว่าเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองเนี่ยควรจะสุ่มหรือเปล่าตอนที่มัน return กลับมา เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ